ร้อนมาก ถ้าร้อนกว่านี้ก็คือจะละลายหายไปกับอากาศแล้วนะ ทุกคนคีย์การ์ดอยู่ในห้อง ทดสอบ มันแข็งนิดนึงอะทุกคน ก็คือตอนแรกที่ฟ้าเข้ามาเดินมาดูขนมแบบอืมขนมเยอะ เราสามารถกินฟรีได้แค่น้ำสองขวดนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับฟ้า Fah Godzilla อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ฟ้าอยู่ที่พัทยา เอาไม่เห็นอะไรเลย เอาทำไมอะ <laughs> ที่พัทยา ก็มาเที่ยวก่อนเปิดเทอมนะคะ เพราะว่าอีกไม่กี่วันฟ้าจะเปิดเทอมแล้วก็เลยมาเที่ยวช่วงโควิดนิดนึง ตอนนี้นะคะอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ เป็น The Sky Gallery นะคะ มากินข้าวกัน เดี๋ยวฟ้าพาไปดูเมนูอาหารนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่พักเรากันนะคะ ร้อนมาก ถ้าร้อนกว่านี้ก็คือจะละลายหายไปกับอากาศแล้วนะ โรงแรม ถึงโรงแรมแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ คอสทูใช่ไหม อยู่ที่โรงแรม คอสทูพัทยานะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันนะคะ นี่คือน้ำ welcome drink นะคะทุกคน มันคือน้ำ จุดๆๆผสมมะนาว เมื่อกี้เขาบอกแต่ว่าเราฟังไม่ทันนะคะ แต่เดี๋ยวลองชิม น้ำอะไร มันจะแอปเปิลไม่แอปเปิลมันจะกระเจี๊ยบก็ไม่กระเจี๊ยบ แต่เอาเป็นว่ามันคือน้ำกระเจี๊ยบผสมน้ำมะนาวแล้วกันนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเจอที่ห้องพักเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าห้องฟ้าแล้วนะคะ เป็นห้อง one bed pool villa นะคะ ไปดูข้างในกัน เปิดไม่ออก คีย์การ์ดค่ะ คีย์การ์ดอยู่ไหนคะ ทุกคน คีย์การ์ดอยู่ในห้อง เอาอยู่นี่ เกือบแล้ว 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 ใหญ่มาก ห้องมันใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวไปดูข้างในห้องกัน ตอนนี้มันร้อน ในห้องเรานะคะ ก็จะมี มันคือเตียง นั่น มันคือโซฟา โซฟา แล้วก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวของเรา สระว่ายน้ำแบบดูเย็นสบายมากทุกคน บอกเลยว่าวันนี้ต้องโดดนะคะ นอกห้องมันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูข้างใน ก็ข้างในนะคะโซนแรกมันจะมีนี่ทีวีกับลำโพง ลำโพงอะไร พี่เขาบอกอยู่แต่จำไม่ได้แล้วก็มีพวก iPad Tablet นะคะมันจะเป็นแบบไว้สั่งข้าวอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ตามภาษาต่างๆและนี่คือเตียงค่ะทุกคนทดสอบ โอ้ มันแข็งนิดนึงนะทุกคน แต่เตียงมันใหญ่มากมันกี่ฟุตวะน่าจะประมาณเจ็ดฟุตหรือแปดฟุตใหญ่มากมาข้างหลังเตียงนะบนหัวเรา <laughs> ที่เรานอนก็คือบาร์นะคะเห็นขนมเยอะๆอย่างนี้นะคะอยากจะบอกว่าเรากินฟรีได้แค่น้ำสองขวด <laughs> ที่เหลือเสียตังค์หมดเลยอ่ะก็คือตอนแรกที่ฟ้าเข้ามาเดินมาดูขนมแบบอืมขนมเยอะพี่เขาเดินมาบอกว่าเราสามารถกินฟรีได้แค่น้ำสองขวดนะคะขนมที่เหลือแอลกอฮอล์มีค่าใช้จ่ายนะคะเราก็คือแบบโอเคไม่กินเสียตังค์ <laughs> ก็ประมาณนี้มันก็จะมีตู้เย็นอะไรให้นะทุกคนตรงนี้มีเครื่องทำกาแฟให้ด้วยมีน้ำร้อนมีเครื่องทำกาแฟแล้วก็กาแฟอีกสี่แคปซูล ซึ่งไม่รู้ว่าของยี่ห้ออะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำที่กว้างขวางกว่าห้องนอนที่บ้านเรา <laughs> ข้างในนะคะเห็นอย่างชัดเจนเลยก็คือมีอ่างอยู่หนึ่งอัน กระจกสองบานแล้วก็ซิงค์น้ำสองบานแต่ว่าตรงนี้จะเป็นแบบว่าโรงแรมนี้ดีมากทุกคนมีอะไรหรือเปล่าเตารีด <laughs> ที่เตารีดโคตรแบบเออเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่าปกติเสื้อผ้าจะยัดยัดใส่กระเป๋าอะเออเรามีทั้งฝักบัวแล้วก็มีทั้งอ่างเลยนะฮะ ตอนแรกเราเห็นสบู่อันนี้มาแต่ไกลมาก แล้วพี่พนักงานก็เดินมาแนะนำว่า นี่นะคะเป็นสบู่ตีฟองนะคะ สามารถตีฟองได้ดีมากบลาบลาบลาแต่ว่าเรามีค่าบริการนะคะ <laughs> ก้อนละร้อยห้าสิบบาท ตอนแรกกะจะแบบเฮ้ยดีว่ะมีสบู่มาให้ตีฟองไม่ต้องซื้อมาเองนะคะเพราะปกติเวลาเราไปไหนเราไปซื้อมาเองแต่ว่าเขามีให้แต่ว่าร้อยห้าสิบบาทโลชั่นนะคะ พวกของอะไรที่มันแบบใช้ในห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนี้ ที่เราประทับใจมากคือมีอ่างน้ำสองอันแล้วไม่ต้องแย่งใครแปรงฟันแล้ว <laughs> คนละอ่างไปเลยเยี่ยมและแสงในห้องน้ำสวยถ่ายรูปได้ เดี๋ยวฟ้าจะพาขึ้นไปดูสระว่ายน้ำส่วนกลางที่อยู่ข้างบนกันนะคะ เป็นยังไงไม่รู้ แต่ตอนนี้ร้อนมาก <laughs> และนี่นะคะคือบรรยากาศทั้งหมดของโรงแรม Cos ทู Ocean พัทยานะคะ พี่ๆพนักงานทุกคนบริการดีมาก ดีมากอยากได้อะไรก็ขอเขาเขาก็ทำให้นะคะ มีรับไปรถมีรับไปรถมีไปรับมีรถไปรับไปส่งเยอะเลย ก็คืออาหารเช้าอร่อยมาก อาหารกลางวันอร่อยมาก อาหารเช้าเขาไม่ได้ถ่ายตอนฟ้าชิมให้ดูนะ เพราะว่าฟ้ายังไม่ได้แต่งหน้าเพราะมันเช้า <laughs> ก็ช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ฟ้าแนะนำโรงแรมนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นวิลล่าส่วนตัวเนาะอยู่แล้วก็อยู่กันเอง เราไม่ต้องสุงสิงกับใครนะคะ ก็จะห่างกันปลอดภัยจากโควิดนะคะ ก็ถ้าใครหาที่พักอยู่ก็คอสทูได้เลยนะคะ โอเค สุดท้ายนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Fah Godzilla ให้ฟ้าด้วยนะคะ ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย